เอาล่ะ
ฮัลโห
อะแทงดิแทงดิอะ
ค่ะ
ล
อะไรเนี่ย ใส่พิกัดใหม่ยัง
โอ๊ย เอือ ๆ
ยัง
เฮ้ยพี่กิตเป็นเนซึโกะ
เฮ้ยๆ เนซึกิ
ไหนวะ
เนซึกิต
เรา
เออ เดี๋ยวเราออกเรือก่อน เดี๋ยวเราออกเรือตามพิกัด แล้วเดี๋ยวเราไป sleeping on the bed in the bedroom กัน
มัน
ได
ได้เหรอ
ต่อไปเราต้องไปพิกัด้ที่โบบาไอแลนด์แต่ว่าผมเรายังไม่อยากไปอ่ะเราอยากไปเกาะอื่นก่อนนะ
จริง ๆ แล้วอะ เรายังไม่ค่อยมีฟาร์มเลยนะ บ้านของเราอะ ดูสิ ไม้ก็ต้องหา
นี่
อาหารก็ต้องหา แล้วก็วัตถุดิบก็ไม่ค่อยมี ฉันว่าวันนี้นะ เรามาเริ่มการทำฟาร์ม แล้วก็หาจับสัตว์ดีไหมเพื่อน
ได
เฮ้ยได้
ดี
้
แต่ว่านายลืมหรือเปล่าว่าก่อนอื่นอะเราต้องขลาบไอ้นั่นก่อน
คราบอะไรวะ
อะไร
ขลาบ
คราบ
เราต้องขลาบมอเตอร์กันก่อนยังไงล่ะ
เอ้ยมอเตอร์กับเออพวงมาลัยเออใช่จัดดิ
เฮ้ยเออใช่ๆ
ใช่ๆ
จัดดิ
เดี๋ยวเราดูให้นะมันขลาบยังไง
เฮ้ยเรามี
ไม่มีใครช่วย
ได้เลย
วัตถุดิบนี่
แก้เลย
ครับ
ครับ
เฮ้ย
ครับ
เออบอกแล้วไง
เออช่วยกันแก้หน่อย
แก้อะไร
แต่เรามีวัตถุดิบแล้วนี่วัตถุดิบเราได้มาเยอะเลยอ่ะ
วัตถุดิบ วัตถุดิบ
เอ้ยดีไม่วัตถุสุขนะ
เออ
โอ๊
นี่นะ
เรามีวัตถุพุทธอะวัตถุพุทธ
ยหมั่นไส้ ทำลาย ทำลายทำลายมะม่วง
เฮ้ยอย่า อย่าเฮ้ย นายอย่า อย่าทำมะม่วงเรา
ย่า
เฮ้ย ถึงไม่ใช่มะม่วงอะ เราก็ร่วงได้นะเว้ย
อยากล่วงเหรอเนี่ยโลโดดลงมาเลย
ทุกคนตั้งใจฟังนะคะ สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือ Metal เชือก ชิป แล้วก็ไม้
อ่า
อา
อ่า เพื่อที่จะทำเป็น
เป็นไร
ไอ้นั่นเรือ ไอ้นั่นเรือที่อยู่
ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นนั่น
อะไร
พวงมาลัยเปล่า?
ข้างหลังอะ
พวงมาลัยเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ที่อยู่ข้างหลังอะ
เครื่องยนต์เครื่องยนต์
เออเครื่องยนต์
หางหางเสือหางเสือเออเครื่องเครื่องยนต์
เออเครื่องยนต์เครื่องยนต์
เยี่ยม
อะ
เครื่องยนต์
เลย
ส่วนพวงมาลัยเราต้องใช้ Scratch
scrap
สแคปแบบ อะนะ
Scrap Scrap Scrap
ขอ
scrap
แล้วก็ Metal
สแครจักรแลแป๊บ
Metal Metal แล้วก็เชือกแล้วก็โบ๋ย
อืม
บวยขึ้น
โบยคืออะไรวะ
บวยโบ๊ะไหม
โป๊เมา
เออโบ๊ะ
โบยอย่างนั้นโบยเลย
บวย <laughs> ไปรอด
โบ๊ยฉันนึกว่าเป็นนกอะ
อ่านไม่
นกที่มันแบบ โบ๊ย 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 โบ๊ยโบ๊ยโบ๊ย
อ่านไม่ออกอะ แล้วก็แผ่นเหล็กนะคะ
โบ
แผ่นเหล็ก
พี่เดี๋ยวนะไอ้นกร้องโบยแล้วแล้วแมวร้องไงอะ
ว่าไงว่าไง <laughs>
ว่าแล้ว
คาดหวังว่ะ
เฮ้ย ถ้าอย่างงั้นเนี่ยตอนนี้เราต้องเริ่มการทำแร่เพิ่มแล้วนะ
ลองพยายามดูนะ
เพราะว่า
นี่ไง
ของแต่ละอย่างอะ
ใช่
เราต้องใช้พวกเหล็กแล้วก็กระจกหรือเปล่า?
มันต้องใช้เหล็กครับผมตอนนี้ผมกำลังทำการ
ใช่
craft อยู่
โอ้โฮดี
โอเ
แล้วก็
มากเลยพี่กิฟ
คจัดไป
แล้วก็เอาทองแดงไป craft เป็น circuit board ด้วยนะ
เฮ้ย
อืมได้เลย
surfboard เหรอ
ๆ ๆ
surfboard ยังอ่ะ
อืม
งั้นเดี๋ยวฉันทำอาหารรอนะทุกคน
เอ่อ
อ่
ได
ฉันมีวั
้ๆ
า
ๆส่วนเราจะ
ตถุดิบในการทำอาหารเยอะอะ
งั้นวางใจเรื่องหางเสือเลย
ฉันหิว
เดี๋ยวเราจัดการเอง
งั้นฉันตกปลา
อา โอเค
เราได้รวบรวมเหล็ก เชือก ชิป แล้วก็ไม้มาแล้ว เรากำลังทำการ craft แล้วเมื่อเรา craft เสร็จปุ๊บ โอ้โฮ มันใหญ่มากเลยอะ เอาไว้ไหนอะ?
หูใหญ่มากอะ
นี่ ๆ ๆ เอาวางไว้
บ้า
สอง ข้างนี้ดีกว่า ปาง วางไว้ สองข้างนี้นี่
ไหนไหนไหน
ๆ ตรงนี้ ๆ
พี่หนึ่งสองสาม
อุ๊ย
โอ้
อุ้ย
โอ้
มันมันใหญ่ไปอ่ะทุกคนเราคิดว่ามันเล็กๆอ่ะ
เบิ่มเลยอ่ะ
มะเร่ง
อุ๊ย แต่ว่าด้วยขนาดแพของเราแล้วเนี่ย
เครื่องยนต์มันจะเล็กได้ไง
ฉันว่าอันเดียวไม่น่าพอนะ
เห็น
เอา
เราต้อง
ไหม
อีกเหรอ
ทำแบบทั้ง สอง ข้างไปเลย แล้วก็ต้องหาน้ำมันมาเติมด้วยเนี่ย
นี่ มันบอกอยู่ว่า
มันโยกได้ด้วยอะตรงเนี้ย
มันบอกว่าเครื่องหนึ่งเครื่องอ่ะสามารถขับเคลื่อนด้วยแพหนึ่งร้อยอันครับ
อ๋อจริงเหรอ
เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นต้องสร้างเอ่อสองเครื่องเพราะว่าแพเราเกิน
แปดแปดเครื่อง
สองแปดเลยเหรอน้ำหนักเกินไป overload
อ๋
อ๋องั้นปิดก่อน
โยน
อ
แพเราเยอะเกิน
โยนก่อน
โยนพี่ไม้ทิ้งไปนี่คนหนึ่งอะ
ฉันว่าแพเราน่าจะสักประมาณสักข้างละ สาม ก่อนไหม แล้วถ้าเครื่องยนต์มันพอใช้ได้
อ๋อ
เราค่อยหาวัตถุดิบมาทำเพิ่ม ไม่งั้นมันจะรกเกินไป
โอเค
ไป
งั้นฉันขอมอบหมายงานให้พวกนายช่วยกันทำนะเพราะว่าคนเดียวมันเหนื่อยมาก
ได้
โอเค
อ้าว
งั้นเดี๋ยวฉันทำฝั่งนี้ สอง พี่กิตทำฝั่งนู้น สอง แล้วกัน
กัปตัน
อ่าได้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 เอาวาง
<chuckles>
ผมแนะนำว่าผมแนะนำว่าเราวางใกล้ๆแถวเอ่อเครื่องเรดาร์เนี่ยดีสุด
เลยนะ เอาไว้หน้าเรดาร์เลยป่ะ
ข้าง
อ่าไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้นี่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 ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้
อ่ะวางดู เอ
เอ้ย
โอเค
ออย่างนี้แหละเพราะว่าเราเปิดเรดาร์ใช่ไหม
เยี่ยมมาเยี่ยมมา
เปิดเรดาร์แล้วเราก็สามารถหมุนได้ด้วยว้าว้าว้าอย่างนี้เลย
อืม เอ อพี่กิต
เออฉลาด
แบตหมดอะ
นี่ชาญฉลาด
โอ้เย่
สมแล้วที่เป็นคนมีสมอง
อ้าย
อ้าว
แล้วเราเปิดเครื่องดิครับรออะไรอ่ะ
อืม
แบตหมดไงครับผมกัปตัน
เฮ้ย แบตหมด
แบตอยู่แถวนั้นน่ะ
เครื่องไม่ฟิต
บอบอ
ชาร์จติดไม่ได้
<laughs>
ดอน
ทำไมไม่ใช้ไดเกียวล่ะพี่แจง
ใครทอดสมอครับ
โฆษณาให้เขา ตังค์ก็ไม่ได้
เออ ทอดสมองวะ
เอาล่ะ ฉันจะวางอีกเครื่องหนึ่งแล้วนะ
เอาเลยเอาเลยห
อู้
นี่แล้วก็อีกเครื่องหนึ่ง
เฮ้ย
อะจึ๊บ
โอ้โห
ใหญ่มาก
โอ้โฮ กัปตันไม่มีประโยชน์เลยอะ
เป็นไง ๆ
ให้พี่แป้งทำแป๊บเดียวเนี่ยได้ตั้ง สาม เครื่องแน่ะ
ใช่ ฉันมีวัตถุดิบในตัวเยอะเลยอะ
เอาน่ะ
พี่กิตทำฝั่งนู้นหรือยังอีก สาม อันน่ะ
ยังเดี๋ยวลองดูก่อนว่าสามเครื่องนี้มันสามารถเดินทางได้เลยหรือเปล่าลองมาดู
มันจะไม่เรือมันจะไม่คว่ำเหรอพี่แบบมันไม่สมดุลอะ
อ๋อ นี่ๆ ๆ เติมเลย ๆ ๆมันจะหมุนไง
ตามเจอ
หมุนเป็นวงกลม <chuckles>
<laughs>
เออ
เราเราจะแบบขยับเป็นวงกลมปะ
อ่ะ สตาร์ท
ตันครับ
ไหนลองดูซิ
เครื่อง
กัปตัน กัปตัน ดึงบะคันบังคับหน่อยครับ
ว่าไงว่าไง
ว้าว
เฮ้ยได้แล้วนี่
ฝั่งนู้นครับกัปตันดึงเลยครับ
ไปดึง ดึงแล้ว
กัปตัน
เฮ้ย โอ้โฮ
เครื่องข้างหลังต้องปรับมา
หูยอย่างเร็วอะ
ว้าว
ปรับเดินหน้าด้วยครับไม่งี้มันจะตีกันครับ
เออ
ว้าว
เฮ้ย ได้ ๆ ๆ
ว้า
ได้
เฮ้ยอย่าง
แค่สาม
ว
ดิครับ
เร็วอะ
อัน แพของเราก็ไปได้เลย
เฮ้ยทุกคนนั้นเราไปหาเกาะใหญ่จับสัตว์กันไหมเพราะว่าแบบช่วงนี้เราค่อนข้างของกินแบบจำเจอะ
เออน่าเบื่อ
อยากกินแบบเนื้อสัตว์ประหลาด
ฉันขับอยู่ ฉันขับเรือ
กินแต่ป่า
อยากโดนช้อนแกงเปล่าล่ะครับกัปตัน
อยู่
อืมพี่กิตแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนใหญ่อันไหนเล็กอะพี่
มันทุกทุกเกาะใหญ่มันจะมีจุดรับสัญญาณของเรดาร์หมดเลยครับ
อ๋อ
อย่างเช่นที่จุด
งั้นที่เรากำลังจะถึง
พี่เดี๋ยวเราไป
ที่อยู่ใกล้ๆเราคือเรือนี่ไงเรือไงเรือไง
อีกพันพันโลข้างหน้า
อ๋อ
อ๋อ
อย่างนี้นี่เอง
งั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมของที่จะขึ้นไปจับสัตว์ เอ๊ะ แล้วเจ๊แป้งเวลาจับสัตว์นี่เขาต้องใช้อะไรมั่งอะในความรู้จากอิเซไกของเจเขาว่าไง
อ๋อ ถ้าเราจะจับสัตว์เนี่ยเราต้องใช้ตาข่ายครับกัปตัน แต่ตาข่ายเนี่ยเราต้อง craft เป็นปืนตาข่ายด้วย กัปตันลองดูสิครับมีหรือเปล่า
นายทำโรไว้เลยนะฉันขับเรืออยู่
โอเค ได้เลย ปืนตะข่ายก็คือ Net Launcher
ใช่แล้ว
Net Launcher
มีมีเราทำได้ เดี๋ยวเราทำเผื่อให้ทุกคนเลยละกันนะ
อ่า
กัปตันมีใบตองไหมครับกัปตัน
มีลูกกระสุนหรือยังเนี่ยเราอะ
กระสุนต้องใช้กระสุนด้วยเหรอ
ใช่สิ นายต้องใช้กระสุน Net Launcher เราต้องมี
อ๋อ
กระสุนที่แบบว่าทำมาจากกะละมังอะ
Explosive
แต่ว่ามันต้องใช้เป็น
ผงฟ้า
ผงสีฟ้ามันได้มาจากปลาปักกระเป้าอะครับ
ทำยังไงเราถึงจะได้ปลาปลากระเป้าอ่ะ
ว่า
เราต้องหาเกาะใหญ่ครับกัปตัน
โอเคครับเกาะใหญ่อยู่ทางซ้ายมือครับผม
พูดกับตัวเอง
ว้าว
ตันไหนเชื่อกัปตัน
ไหนไหนไหน
โอ้โหดูดิสูงมากมันไม่เห็นเห็นเป็นเงาแล้วว่า
ไง ปั๊ม
โอเค
หู ใหญ่มาก ใหญ่มากจริง
นั่นแหละครับกัปตัน ที่ที่เราจะมีปลาปักกระเป้า
โอเคเดี๋ยวผมจะจอดตรงชายหาดนะครับ
ๆอุ้ยพี่กิต
เอาเอาเอาไงก็ได้ที่แจงลงได้อะพี่
เอาจอดแบบพี่เจงขึ้นได้
ได้ได้ได้
วู้ฮ
โอู้โฮ
สวยมากวู้ฮู้
เฮ้ยมันใหญ่มากเลยว่ะ
มีใครอยู่ไหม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 
ชอบอ่ะชอบอ่ะ
เอา
ไม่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 
อุ๊ยเกาะใหญ่ขนาดนี้ พวกเรา
เอาสมอลงเอาสมอลง
พวกเราจะไปจับสัตว์ไม่ได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าพวกเราไม่มีสิ่งนั้นน่ะ เราต้องลงน้ำไปหาปลาปักกระเป้าก่อน ไป
โอเค
มีด้วยเหรอครับ
ไป
มีใครอยากจะลงไปหาปลาปักกระเป้า
บุ๋ม
อยากครับ
ผมผมผมต้องไปหาสาหร่ายก่อน
จุ๊บแจงจุ๊บแจงอย่าเพิ่งลง
ได้ ๆ ๆ ๆ ในนี้น่าจะมีเยอะอยู่นะ พี่ไม้ไม่เอาตีนกบไปเหรอ?
อืม
ไหนครับไม่มี
อ้าวนายมีตีนกบเหรอ
เราไม่มีตีนกบ
อ้าวก็เราคราฟไว้ตั้งแต่พาร์ต
ปิดเครื่องนายปิดเครื่อง
ที่แล้วแล้วไง
โอ้
ก่อน
นาย
อยู่ไหน
นายเอาเปล่าล่ะ?
จะให้เราปะล่ะ อืมเอาดิเพราะเราอะต้องไปหาสาหร่ายเองแต่ถ้านายแกกรุณานายก็ให้เรามาเลย
ไหนนายโยนมา
นายอยากได้ตีนกบจริง ๆ เหรอ นาย
อย่า
จริง
ขอร้องเราสิ
แจง
ไหว้ล่ะ
ขอตีนขอตีนกบ
ปิดเครื่องให้แล้ว
ขอตีนกบครับ
ไหว้เถอะขอตีนกบหน่อย
ขอตีนกบ
คือตอนนี้ทุกคนมีตีนกบยกเว้นแจงแจงขึ้นไปบนเกาะคนเดียวก็ได้
ขอตีนกบ
นี่ครับ ตีนกบครับ
จุ๊บแจงระวังนะข้างบนเกาะอาจจะมี
โอ้
นี่ครับตีนกบครับ
สัตว์ร้ายอยู่ก็ได้นะ
สไลด์ไงนกเนี่ยนะ
นอกจากพวกนายจะมีตีนกบแล้ว พวกนายอย่าลืมนี่นะ อะ ถังออกซิเจน
เรามีเรามีแล้วเรามีแล้วถังออกซิเจนน่ะ
โอ้
เฮ้ยเราเจอบ้านพักคนด้วย
เดี๋ยวอย่าพึ่งพี่แจง
จริงเหรอ?
ใช่มาดูดิ
ไหนเราไปด้วยเราไปด้วยเราขอขึ้นไปสำรวจบนเกาะก่อนแล้วกันเจ๊แป้งแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหาปลาปลากระเป้าเราจะได้มี target ไง
โอเคๆ เฮ้ย
ว้าย
อุ้ย
ก็ได้ๆ
ว้าย
ๆ
ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรดู
เป็นไรเป็นไร
อะไร
ดิมันขึ้นไปบนนู้นแล้ว
ไหนอะ ไหนอะ
ไหนอะ
อุ๊ย อะไรอะไรอะไร
นี่มันอยู่ข้างบนมาดูมันเป็นนกกระโดดไปไปมามาดูดิ
อยากเห็นอยากเห็น
นกกระโดด
ขึ้นยังไงอะ
เฮ้ยตามมันไป ตามมันไป ตามมันไป
ฉันตามอยู่เนี่ยมันตัวอะไรอะว้าย
ระวังไว้ดีๆนะ ฉันว่าเราเดินไปรอบๆเกาะก็ได้ น่าจะมีพวกมันอยู่เยอะอะ
เฮ้ยหมูป่า
โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
แทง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 
ทุกคนยิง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 
แทงมันแทงมันแทงมัน
เอาปังไอ้อุ้ย
โอ้ ย
อุ้ย
แทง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 
ไอ้ปางโดนหมูป่าขวิดไปแล้ว
<laughs>
เอาอุ้ย
ว้าเอือ
ตาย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 
เอือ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 
ฉันเจอนกสีฟ้าฉันอยากเลี้ยงมันนะมันอยู่ข้างบนตรงนู้นอะ
ไหนไหนไหนไปหานกสีฟ้ากันอยากเห็นน่ะ
มานี่ตามมาตามมาตามมา
นำไป นำไปนำไป
น่าจะทางนี้ทางนี้ทางนี้น่าจะขึ้นทางนี้ครับผม
ขึ้นไงต่ออะ
เฮ้ยด้านบนอันตรายหรือเปล่า อย่าลืมนะมันมีนกอยู่ด้วยอะแถวเนี้ย
ไม่ ขึ้นมาขึ้นมาเลยครับผม
ขึ้นไงต่ออะพี่
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเชื่อพานกิจพานกิจขึ้นมาแล้ว แล้วคุณอยู่ไหนกัน
ไหนอะ
ไปไหนต่อ
อ้าวพวกคุณไปไหนกันเนี่ย
อยู่ไหนอะ
อ๋ออ๋ออ๋อทางนู้นทางนู้นทางนู้น
เฮ้ยนกทิ้งหิน ช่วยด้วยช่วยด้วย
สวิมมิ่ง
ยิงมันยิงมัน
เอ๊ะ เราจะยิงมันโดนไหมอะตรงเนี้ยกลับไปนะเรายิงมัน
เฮ้ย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 
เออมันยิงยากนะ
โดนไหมอะ
เฮ้ยระวังนะระวังนะ
หนูลองยิงดูนะ
อืม ฉันกับพี่กิตเคยล่ามันมาเป็นร้อยร้อยพันพันตัว
อ้าว
ปะปางยิงมันมันห้อยลงนี้
แล้ว รอรอจนกว่ามันจะมาทิ้ง นี่ทุกคน ฉันมีเคล็ดลับ เราต้องรอจนกว่ามันจะเข้ามาใกล้เราแล้วลุมยิงพร้อมกัน
ตรงนั้นมีตัวอะไรอยู่ตรงตรงริมผาน่ะ
เฮ้ย
ไหนอะ
เลียงผาหรือเปล่า
ฮะ
มานี่มานี่มานี่ดูดิดูตรงนั้นเห็นไหมตรงนั้นน่ะ
ไหนอะ อ๋อตัวอะไรอะแพะ
ไหน
ไหน
ริมผา
แพะ
ไหนวะ
เฮ้ย ไปดูไปดูไปดูใกล้ๆเราไปดูใกล้ๆ
เราไม่เห็นนะพี่กิตพาไปดูหน่อยดิ
นี่ตามมาเลยตามมาเลยตามมาทางนี้
ข้างบนนี้ข้างบนนี้
โอเคโอเคโอเคทุกคนอุ้ย
โอ้โหโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
มันโฉบมันโฉบทุกคนระวังนะ
หาที่กำบังทุกคนหาที่กำบัง
โอ้โหเอาชีวิตรอดเอาชีวิตรอด
วู
ไปไหน
แพะมันหนีพี่แพะมันหนี
้ โอ้ยโอ้โห
นี่ไงล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยแพะแพะมันมา
เรา
ไหนไหนแพะ
นี่แล้ว
ยุ่มยุ่มยุ่ม
อุ้ยน่ารักอ่ะ
แพ้น้อยแพ้น้อยแพ้น้อย
อยากได้อ่ะฆ่ามันเลย
อ้าว
อ้าว
จับสิจะฆ่าทำไม
อ้าว
อ๋ออ๋ออ๋อลืมลืม
อยู่ไหนอะอยู่ไหนแล้วอะ
แล้ว
นกมันอยู่
เฮ้ยทุกคนระวังให้ดีๆตอนนี้นกไปเอาไปเอาหินแล้วอะ
พี่ เฮ้ยนกหิน
ปางจับแพะแพะ
ไอ้นี่ไงนี่ไงมันมาแล้วมันมาแล้ว
เดี๋ยว
จับดิ
นี่นะยิง
หนูจะ
ปาง
ยิงยิงยิงภารกิจของเราคือการจับแพะขึ้นไปบนเรือแล้วเดี๋ยวเราจะทำกรงมันแต่ตอนนี้เราต้องล่านกก่อนทุกคนหยิบธนูให้พร้อม
พี่จะจับแพ้เหรอ
ฆ่ามัน
โอ้ยโอ้โหโอ้โห
ฆ่า
เราจะใช้
มีคนยิงโดนมีคนยิงโดน
มัน
เราจะใช้จังหวะที่มันไปเอาหินทุกคนเราจะลุมยิง
โอเคโอเคหนึ่ง
นี่นี่นี่มันลงไปแล้ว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 ยิงยับยิงยับอืม
เอายัง เฮ้ยยิงเลยฆ่ามันฆ่ามัน
นี่โหยเมื่อกี้มันโฉบเห็นเราใกล้มากเลยเนาะ
ใช
จริง่ น่ากลัว
เนี่ยเนี่ยมันลงมันลงไปเอาแล้วมันลงไปเอาของแล้ว เออขึ้นมาขึ้นมา
ยิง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 
ตัวต่อตัวตาต่อตาฟันต่อฟัน
นั่นแหละนั่นแหละทุกคนเก่งมาก
นี่วู
ตายยังตายยัง
้
ยัง
เหลือนิดหน่อยเหลือนิดหน่อยตอนนี้มันเลือดกระเซ็นเลือดกระเซ็นซิกซิก
ยังอีกอ่ะ
อี
อืมอืมเข้าไป
แทงมันดิแทง
ยิงยิงโอ้ย
เรียบร้อย
ตายตาย
ตายตาย
เออ
เฮ้ยมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วทุกคน
วู้ฮู้
โอ้โหโอ้โหกิ้งไปนู่นเลย
อืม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 
เดี๋ยวเราจะเก็บกู้ซากมาแล้วนะ
โอเค ฉันขอเก็บนี่ก่อน
อ่า
ธนู
เรียบร้อย โอ้โห ได้ของอย่างเยอะอะ ทุกคนดูนี่
ได้อะไรมาครับกัปตัน
โอ้ย เราไม่อยากจะอวดหรอกนะ แต่ว่าเราต้องอวดซะหน่อย
ได้เลยมา
เฮ้ย
หัวนก
น่ารัก
นายเคยใส่ไหมอะจีบิง
นะ
ฉันเคยใส่แล้ว ฉันเคยใส่หลายหัวด้วยล่ะ ฉันเป็นคนหลายหัว
หัวอะไรหัวอะไร
โอ
อื
เฮ้ย
้
เดี๋ยวนะเราได้ยินได้ยินเสียงปลาปักเป้าแถวนี้
ม
ฮะ
จริงเหรอปลากระป๋อง
ฮะ
มันมีเสียงด้วยเหรอ?
มีเสียงด้วยเหรอ
มันจะดังบุ๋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 งอ่ะ
เดี๋ยว มันร้องบนนี้เหรอ
อ๋อพี่ไม้ตดหรือเปล่า
ไม่ใช
รอตอน่เช้าไหม
เออ
ตอนนี้มันหายากอะมองไม่เห็นน่ะ
อืม ฉันว่าจริงๆเรา
แต่ฉันว่านะตอนเนี้ย
ไม่ต้อง มันเกยหาดอยู่นี่
เอ้า
ฮะ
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 จริงเหรอ
เนี่ย มันเกยอยู่นี่
ไหนพี่กิต
เนี่ยเห็นไหมข้างล่างเนี่ย
มันมีด้วยเหรอ ปลาปักเป้าเกยได้ด้วยเหรอ?
ต้อง
เออว่ะ
เนี่ย นี่ไงมัน
เฮ้ยจริง
นี่ไง
ๆ ด้วยกัปตัน กัปตันครับ ตรงนี้ครับ
เออว่ะ
หลังหินครับ
ยิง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 มันยิงมัน
เฮ้ย
ไหนอะ
เดี๋ยว ๆ ๆ ให้ปางดูก่อน
เฮ้ยตลกอะ
น่ากลัว
เฮ้ยตลกอะ
หน้ามันตลก
เฮ้ยไปแล้ว เฮ้ยมันตลกอะมัน
ระวังนะปลาปักเป้าอะ ถ้าเราไม่ยิงให้มันตายอะมันจะระเบิด ถ้ามันระเบิดเราจะไม่ได้เลยครับกัปตัน แร่ที่เราต้องการน่ะ
โอเคโอเค กัปตันจะลงไปดูจากใต้ล่าง
พี่ไม้อย่าไปใกล้มัน
ปางระวังนะ
เฮ้ยมันฆ่า มันจะฆ่าเรา
ถ้าเกิดว่ามันถ้าเกิดว่ามันพองตัวมันจะระเบิดตัวเอง
มันจะฆ่าหนู
อย่าให้มันพองตัว
มันจะฆ่าหนูมันจะฆ่าหนู มันจะฆ่าหนู
ฮึบ มานี่ ฉันช่วย ฉันช่วย นี่แน่ ยิงๆๆนี่แน่
พวกนายนี่เชี่ยวชาญมากเลยอะ
เฮ้ย มัน มันได้ มันได้แล้ว ได้แล้ว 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 ระเบิด
เฮ้ย
ไม่เป็นไรยิงยิงยิง
ยังยังไม่ระเบิด
ตาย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 
เย
ยิงยิงยิงแค่ตายแล้ว
้
ยิงแค่ตายเรียบร้อยแล้ว
เก็บเลยครับกัปตัน เก็บเลย
ได้เลย มันได้ไอ้สีฟ้าๆมาทุกคน
เย้ เท่านี้เราก็จะได้จับเจ้าแพะได้แล้ว
เฮ้ย
นายดูหัวฉันสิใช่ไห้มมีมีป่ะหัวฉัน
เย มี
โอ้ยเท่ๆมากเลย
โอ้โฮ หัวเถิกมากเลยพี่ไม้บอกเลย
ปักเป้า
ตอนนี้ข่าวดีก็คือปางได้แร่สีฟ้ามาแล้ว เราจะสามารถทำเป็นที่จับสัตว์ได้
ใช่
งั้นหน้าที่จับสัตว์
เย่
ใช่
อะ เรามอบหมายให้กับ Jubjang ดีกว่า เพราะว่าเราเนี่ยทั้งล่านกแล้วก็ล่าปลาปักเป้าแล้ว
อืม
ดีไหม?
มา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 เมื่อกี้ฉันเห็นแพ้บนภูเขาอ่ะบอกว่าให้นายดูไว้ไม่มีใครดูเลย
เออมันไปไหนแล้วอะแพ้ตัวนั้นอะ
เราว่านายก็ดูช่ำชองอยู่
อุ้ยอุ้ยแพ้อยู่กับเราแพ้อยู่กับเราแพ้อยู่กับเราบนยอด
<laughs>
ไหน
เขา
ไหนอะไหนอะ
อะนายอยู่ไหน
บนยอดเขาที่เรายิงอินซีตะเกีย
อ๋อตกเขา
จับเลย จับเลย จับ
เฮ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฆ่ามันนะอุ้ยน่ารักอ่ะ
มันน่ารักมันน่ารักมันมันน่ารัก
ไม่ได้ฆ่าน่ารักมันดอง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 
นายต้อง
หนูอยาก
ดองดอง
นาย
ได้อ่ะพี่แจง
นายต้องรีบจับมันก่อนที่เราจะอดใจไม่ไหวเอายิง
โอ้เอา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 พี่แจง
นายต้องเห็นมุมฉันแป๊บนึงฉันขอเวลาก่อนเดี๋ยวมันวิ่งกลับมาเดี๋ยวมันวิ่งกลับมาฉันว่ามันต้องวิ่งกลับมาแน่ๆ
มันกลับมาอยู่แล้ว
อันไงมัน
ยิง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 
ทางมันแค่นี้ เออน่า
เออ
ไอ้แพะ
แพ้ได้แพ้แล้ว
รัก
แทงได้ไหม แทงได้ไหม
จะ ถือสิครับจะแทงทำไมล่ะครับ
เอ้ย
โอ้ยน่า
โอ้เฮ้ย
ดูดิน่ารักอ่ะ
รักอ่ะ
โอ้ยน่ารักอ่ะ ตาแป๋วแหวว
แพ้น้อย
ได้มากี่ตัวเหรอ?
ตัวเดียว
ตัวเดียวแค่จับตัวเดียวก็ลำบากแล้วนี่ฉันเสียกระสุนไปตั้งสามนัดแน่
เออ
เราสามารถ
มีชื่อ
โอ้โ
ตั้งชื่อเรา
ด้วยนะ
ฮ
เราสามารถตั้งชื่อมันได้ด้วยนะตั้งชื่อมันว่าอะไรดี
อ๋อ
พรชัยพรชัย
เบอร์รี่ เบอร์รี่
พรชัย
ฮะ
ให้พรชัยก็ได้
พรชัยดิ
เราไม่สามารถต้าน
นายเป็นแพะที่
<chuckles>
ทานคลื่นได้เลย
นายไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้
ดูเหมือนไม่ค่อยอยากได้ชื่อนี้เท่าไรอะ ปางอะ <chuckles>
เดี๋ยวก่อนนะเราต้องสร้างสร้างสนามหญ้าเพื่อให้มันกินนะ
อะไรหรอ
เรามีสนาม
เอามัน
ใช
เอ้ย
หญ้ายัง
ไปขายก่อนแล้วกั่น
กลับไปกลับไปก่อนกลับไปก่อนเอากลับไปก่อนเอาไปเก็บไว้ในกล่องก่อน
มียัง
นาฏกรรม
ย่าเขาบอกว่าเราจะต้องขุดดินเหนียวอะเพื่อที่เราจะเอามาปลูกต้นไม้ได้อะทุกคน
อ๋อ
ทำพุอ่ะทำพุอ่ะ
งั้นพี่กิต
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปขุดไปขุดดินเหนียว
วิจัย
ปาปาก่อนที่มันจะมืดนี่พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วเนี่ย
กัน เร็ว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 
ได้ได้ได้เราเราขอกินข้าวแป๊บนึง
ทำอยู่นี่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 
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ข้างๆไม่ใช่เหรอ
นี่ทำอยู่นี่อยู่นี่ข้างล่าง
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
รอฉันด้วยรอฉันด้วย
เฮ้ยมามามา
นี่นี่นี่ทุกคนตามไฟมา
โอเค
โอ้ยถ้ำโบราณพี่
ตรงนี้ต้องใช้
นี่ไงดิน
ไม้อะ
พวกขุดช่วยพวกพวกขุด
เหนียว
ก็ขุดเหรอโอเคลองขุด
ขุดอยู่ฉัน
พี่ไม้ได้
ดูนะ
ขุดอยู่
หายไป พี่ไม้อาจจะตายบนเรือ
โอ้ โหได้ดินเหนียวจริงด้วย Dirt
ขุดอีกไปขุดอีกไปขุดอีกข้างในมีไปกลับเรือนะเอ้ยกลับแพกันไปเพราะ
พี่พี่แจงได้เลยเราวิจัยให้เอง
ครับผม
ไว้ใจเราได้เลยเรื่อง
เฮ้ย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 
เฮ้ยนี่ไงนก
วิจัยอะเอา
นกฟ้าดูดิ จับไงอ่ะฉันจับได้เปล่า
เฮ้ย
เอาเลยพี่แจง
จับได้ถ้าเกิดว่า Jubjang มีเครื่องนั้นน่ะ
นี่ไงฉันมีไหนไม่ได้เหรอ
แล้วเราเลี้ยงได้ไหมอะ
เฮ้ยมันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
มันอยู่ข้างบนหรือเปล่ามานี่มามามา
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาวิจัยดินกันนะอืม search เลยว้าวเราทำแปลงหญ้าได้จริงๆด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยจับได้แล้วจับได้
เฮ้ยโดนเหรอ
เฮ้ยจับอะไรกันอะ เราขอ
ไหนวะ
นายอย่า
ตั้งชื่อได้ไหมขอตั้งชื่อเราขอตั้งชื่อว่านักเก็ตได้ไหม
อุ้ย
ไม่ได
โอ้โห้
ตัวนี้ตั้งชื่อว่าพรศักดิ์
ส่องแสง
อ๋อ
สองแสน
ส่องแสงปะ
<chuckles> เราไม่ได้ดั่งใจเลย
ไม่ ตัวนี้ห้ามตั้งชื่อว่านักเก็ตเด็ดขาดฉันจะตั้งชื่อมันว่าวิงแซบ
ทำไมอ่ะ
เออฉันชอบอ่ะฉันตั้งว่าวิงแซบก็ได้
วิงแซบวิงแซบวิงแซบ
<chuckles>
ไม่เอาวันชอนนะ
พวกนายเราเราถามจริงๆอะใครเป็นกัปตันเหรอ
เราไง
<laughs>
เราไม่ใช่เหรอ
พวกนาย
พวกเราทุกคน
พวกนายทุกคนเป็นกัปตันส่วนเราเป็นเบ๊เหรอ
ถูกต้อง
<laughs>
มันเป็นแค่กะลาสีตัวน้อย
เออ เออ
อันนี้คือคือสัตว์หมดเกาะแล้วใช่ไหมเราไปย้ายเกาะกันดีกว่า
อืม
ๆอ่าหมดเกาะแล้วมา
หมดแล้วเหรอ มีสองตัวเองเนี่ยนะ
ใช่
เอาเดี๋ยว
แล้ว
อุ้ย Jubjang
มีคนตกน้ำมีคนตกน้ำ
สะ สะพานก็มีทำไมไปเดินลงน้ำ
ก็ใครมาเบียดฉันน่ะเมื่อกี้
ไอ้ปางเลยไอ้ปางมันแค้นไม่
เปลี่ยน
มันเดินทะลุกันได้
ยอมตั้งชื่อว่านักเก็ต
ไม่ได้ทำ
เธอไปเบียดใคร เฮ้ยน่ารัก
แซบมันชื่อวิงแซบ
นี่นี่นี่
ใช่วิงแซบ
วิธีการทำก็คือเราต้องใช้ดินเนี่ยสองก้อนไม้หกแผ่นแล้วก็พลาสติกอีกสี่เพื่อที่จะทำสนามหญ้าให้มัน
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราทำเอง
มีดิน
เอา
นี่
ไหมมีดิน
แพ้มาดิเอาแพ้อะ
นี่นี่มีไม้อยู่ในนี้ครับมีไม้อยู่ในนี้
พรชัยน่ารัก
โอเคโอเค เรามีไม้แล้ว
ครับผม
อ่าแล้วเราก็ต้องการพลาสติก
กัปตันบอกเลยนะ
พลาสติกก็อยู่
นี่มี
ครับผม
กล่องเดียวกับไม้นี่ครับ
พลาสติกแล้ว และเราก็ไปเอาดินออกมา
ถ้าเกิดกับ ถ้าเกิดกัปตันไม่รีบสร้างครับจะเกิดโศกนาฏกรรมแล้วนะครับ
เอ้ยนายเอาดินให้เราหน่อยเราเราต้องการดิน
ใช่ มันคอตกแล้วนะครับกัปตัน
พี่แจงขอดิน พี่แจงดิน
เร็วๆกลับมาเร็ว
เออ
ดินพี่แจงดินออกมามีก้อนเดียว
แล้วครับกัปตันเร็วๆครับกัปตันไม่ไหวแล้วครับคอตก
แข่งกันเวลาแข่งกันเวลา
กินดิ
อ่ะเราลาด
แล้วครับ
กินดิ
ลาดน้ำลาดน้ำลาดน้ำครับต้องลาดน้ำก่อนครับรอรอย่ารอย่างอก
เร็ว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 
ๆฉันมีฉันมีฉันมีน้ำฉันมีน้ำฉันมีน้ำ
เอากำ
มันจะงอกยัง
เอาไอ้ปางไอ้ปางกินน้ำด้วยตัวเองเมื่อกี้ฉันเห็น
<laughs>
ฉันราดแล้ว
ขอโทษ
ฉันราดไปหมดขวดเลย
ขอโทษพรชัย
โอเคเท่านี้เท่านี้พวกเราก็แค่นอนแล้วรอจนกว่าพรุ่งนี้เนี่ยมันจะงอกนะทุกคนนะ
โอ้โฮตายแล้วเปล่า
เฮ้ย
เรารอดูพรุ่งนี้เช้า
อย่าเป็นไรไปนะพรชัยพรชัย
ใช่จะรอดไหม
พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าจะได้เกิดโศกนาฏกรรมหรือว่าต้นไม้งอกเรามาดูกันนะฮะ
เออ โอเคเราแยกกันนอนแยกกันนอน
ไป ไปนอนไปนอนราตรีสวัสดิ์พรชัย
สม ฉันพูดอะไรคำหนึ่งนะ สมชื่อจริง ๆ ฟาร์มแห่งความตายล่ะ นี่
<laughs>
ตายยันลาฟ
เรายังคงคอนเซปต์ไม่ว่าจะทุกเกมเกมไหนก็
พูด
โอ้
แล้วแต่
เสร็จความตาย
แต่แต่แต่
นอนดีกว่า
ลุ้นไงมาลุ้นกัน
โอเค
ฮอ
ว่าจะรอดไม่รอด
ฝันดีทุกคนฝันดี
นอนแล้ว
เร็ว ๆรีบนอน
สวัสดีครับเอกอีเอกเอก
รีบนอน
ตื่นตายไหมตายไหม
ทุกคนมาดูแล้วเป็นไงบ้าง
มันยังไม่งอกเลย
ตายไหมตายยัง ไม่งอก
มันยังไม่งอก
ฉันคอตก
ดูดิต้นหญ้าต้นหญ้างอกแล้วแต่งอกติ๋วเดียว
ฉันคอตกทำยังไงดี
พรชัย
จะทำยังไงดี
พรชั
มันงอกช้าจังอ่ะ
ย
มานี่ มากิน กิน กินเข้าไป
พรชัยครับ
ใจ
ไม่กินมันยังไม่โต
พรชัย
อุ้มมันไว้เออปางเลี้ยงมันไว้โอละเหมัน
พรชัย
พี่ว่าตาย
โอ
กล่อมมัน
ละเฮ
มันจะตายคามือไหม
โอ โอ ละเฮพรชัยนายอย่าเป็นอะไรไปนะนายอะจับยากจับเย็นลงน้ำไหมพรชัยแล้วมาว่ายน้ำเอาไหม
ตาย ตาย ตายคามือ
ไม่
นายเห็นเปล่า
เออ
เฮ้ยมันเฮ้ยหญ้ามันเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆแล้วป่ะ
เฮ้ย
ให้มัน
ใช้ยา
เฮ้ยเฮ้ย
กินให้มัน
มันโตแล้ว
เฮ้ยกินได้แล้วกิน
กิน
เฮ้ยมันเริ่มยาวมัน
ได้แล้วกินได้แล้ว
พรชัยกินพรชัยกิน
ยาวแล้วนี่
พรชัยลูก
พรชัย
มัน
เร็ว
พรชัย
ไม่เห็นเหรอ
เมื่อกี้มาก
มัน
โคตร
อุ้มมาอุ้มมาให้มันกินให้มันกิน
ไม่เห็นเหรอ
อย่างลุ้น
อีพรชัยกิน
ยังไม่โต ยังโตไม่ถึงที่สุดยังโตไม่ถึงที่สุดครับเจ้านาย
พรชัย พรชัย
เฮ้ยระหว่างเรารอหญ้าโตเนี่ยเราปลูกเพิ่มให้มันเยอะกว่านี้ไหม
ว่ายล่ะ เดี๋ยวเราต่อยนะ
มันหา
กินเลยกินเลย
มันหาหญ้าเจอใช่ไหม
กินเลย
ไม่ถ้าเกิดมันหิว
เฮ้ยหรือว่ามันยังโตไม่เต็มที่เหรอ
ย่างโตไม่เต็มที่ถ้าเกิดมันหิวมันจะเดินไปกินเองถ้าเกิดย่างโตเต็มที่อ่ะ
โอ้ยแต่นี่มันหิวจนมันไม่รู้จะหิวยังไงแล้วนะเฮ้ยฉันต้องกันไก่ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวไก่ก็ไปกิน
เมื่อไหร่มันจะโตอ่ะ
เออเดี๋ยวไก่เดี๋ยวไก่ไปกินแทนเดี๋ยวไก่ไปกินแทน
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวฉันส่วนฉันจะระบำอยู่หน้ากองหญ้าเพื่อให้หญ้าโต
หน้ากอง
บุมบา
โอเค
หญ้า
ลากาอ่ะบุมบุมบาลากา
บุมบรากาดา
อู้
บุมบารากา
บุมบาลากากาบุมบุมบาลากาเติบโตบ
เฮ้ยมันเดินุมามันเดินมามันเดินมา
มบาลากา
เฮ้ย
เดินมามันเดินมา
มันเลี้ยวมันเลี้ยว
ไม่สนไม่สนยังไม่โตเต็มวัยโอ้โห
โอ้ยพรชัยเรื่องมากว่ะ
ปวดหัวกับพรชัย
อยู่นี่ เอามาแล้วมาหนึ่งสองสามบุมบาลากา
เอาหน้า บุมบาลากาบุ
บุ
บุมบุมบา
มบาลากา
มบาลากา
ลากาเอ้าบุม
บุม
บุมบาลากา
บาลาเอ้ยพรชัยกิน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 มัมมัม
เฮ้ยมันกินแล้วมันกินแล้วปังมันกินแล้ว
โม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 
เฮ้ยเอา
ไหนไหนไหน
กินเลยกินเลย
ยาง ยังไม่โตเต็มที่
ยัง
โอ้ยอย่าอย่าอย่าทำพรชัยอย่าอย่า
เฮ้ยกับพรชัยเดี๋ยว พรชัยตกน้ำเมื่อกี้
มันไม่ยอมกินน่ะ หมั่นไส้มันน่ะ
เออ มันคอตกเฉย ๆ มันอาจจะปวดคอหรือเปล่า เรานวดคอให้มันดีกว่า เดี๋ยวเรานวดให้เอง
เราอุตส่าห์บูมมารากะหลายรอบแล้วอะ
ฉัน
มา
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเ
จะบอกเลยนะว่าฉัน
ไม่ต้องห่วงพรชัย
ฮ้ยมันจะไปกินแล้วมันจะไปกินแล้ว
เอาน้ำราดจนอุ๊ยมา มาแล้ว มาแล้ว
เออ
พรชัย ไม่กิน ถ้าไม่กินแทงแล้วนะ กินก็ได้
เฮ้ย เอาหมดเลยโอ้โหเดินคอเต่งแล้วเนี่ย
โอ้ เดินเชิดคอเลย
อ่าเทรดน้ำใหม่
เทน้ำ เทน้ำ เทน้ำโอ้โฮ
เทแล้ว
อ่า
ๆ ๆ
เฮ้ยไก่เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่ทำแปลงใหม่เลยนะ
ออก
เฮ้ย
สุดยอดเลย
ไม่ใช่ของใคร
เอาไข่เฉยเลยพี่
ดูสิ เนี่ย ไอ้พรชัยอ่ะ มันไม่เห็นทำอะไรเลย ถ้าให้เจี๊ยบกินแล้วก็บอกเลย
อุ๊ย
เจี๊ยบเนี่ยให้ไข่เสมอนะเพื่อน งั้นเดี๋ยวเรามาปิดจบกันที่การทำอาหารเลี้ยงเพื่อนๆดีกว่าครับคุณกัปตัน ผมได้เมนูอาหารอันใหม่มา
เฮ้ย
ออมเล็ตเห็ดหลินจือ
เฮ้ยไหนไหน
โอ้
ช่วยแล้ว
ไหนไหน
โฮ
นี
อ่าเราบอกเลยว่าเราพร้อม
เอาล่ะ แปะเมนูอาหารอันใหม่ลงไปอะจึ๊บ
โอ้โฮ ห้องครัวเรานี่เหมือนห้องครัวเขาทุกวัน
อ้าว แล้วห้องครัวจะเหมือนห้องอะไรอะครับกัปตัน
เอ๊ย มันสวยไง เราหมายความว่ามันสวย นายเข้าใจไหม?
อุ๊ย
โอ้โฮ โอ้โฮหน้าตา
โอ้
เสร็จแล้ว Mushroom Omelette โอ้โฮ
เหมือนแกงกะหรี่เลยอะ
นายดูดิ ดมกลิ่นดิ หือ
ใช่ งั้นเรามาปิดจบกันที่การกินอาหารแสนอร่อยกันเถอะ อิตาดากิมั
พี่ไม้ อิตาดากิมั
ส
ส
เฮ้ยเพื่อนดูตรงดูตรงชายหาดดิ
อะไรเหรอ
<unintelligible> อุ๊ย
อืมทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
อุ้ยอุ้ย แพ้อีกตัวหนึ่ง
แพะ
พรชัย
แพะ
แพะของพรชัยนี่นะ
อันนี้พรพรศักดิ์แล้วแหละ
พรชัย
พรศรีได้ไหม
โอเคงั้นเอาพรชัยไปหาเพื่อนดีกว่า
หรือพรชัยหลุดพรชัยหลุดเหรอ?
พรชัย
ไม่ อย่าอย่า อย่าทำพรชัย
เดี๋ยว
ไม่ ไม่ไม่
พรชัย
ไม่ ไม่
ฉันเอาเพื่อนมาให้แล้ว
ไม่
พรชัย
ไม่ ปล่อยจริง ปล่อย
มานี่พรชัย
เอาเอาปล่อยถือว่าเป็นการปล่อย
<laughs>